ก็เป็นยังครับ สวาอยู่ทั้งสวรรค์ครับ
ครับ นี่คือการจี่หอยนะครับ จี่หอย
สวรรค์ที่เราเพิ่นสวรรค์บ้านนาบ่
สวรรค์บ้านนาวท่าน
อ้าวเนี่ย
เนี่ยนะครับ ต้อง ลองด้วย อันดับแรกเราต้องไปหาหอยมาก่อนหอยอะไรครับเนี่ย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
หอยปากกว้าง
หอยปากกว้าง
กินหมูกลางก็ได้มาลงกินหมู
หอยปังไม่บอกหอยปัง
หมูขอบไฟมาถึงมัน
แล้วก็
ยกให้ยาย
มาก่อไฟ
ต้องต้องเบิ่งเดี๋ยวว่ามันสุกไปเลย
นะครับ
เดี๋ยวน้ำมันจะฟดรัวๆๆๆครับไอ้ไอ้หน่วยไอ้หอยเราไอ้เปลือกมันจะหลุดเองครับ
ก่อไฟ แล้วก็ เอาสังกะสี เอาสังกะสีมา
นี่นี่เริ่มห้อนเลยทีน่ะ
มากะครอบไว้นะครับ
ยังครับอันนี้ยังสดๆอยู่เลยครับเนี่ย
มันมันมันคือเปิดปาก
การจี่หอยเราก็ เอาหอยมาเรียงไว้บน สังกะสีนะครับ
อันนี้คือสดแท้เลยครับ
เนี่ยย่างสดๆเลย นี่ครับ
เป็นการจี่หอยเชอรี่
จี่หอย
เอ่อซึ่งเป็นการจี่ทั้งทั้งตัวเลยไม่ได้ ไม่ได้เอาหัวมันออกมาจี่แต่ว่า
อ่า
จี่แบบนี้จะได้
อืม ได้ชิม
เอ่อเนื้อหอยที่ สุกแล้วก็
รสชาติจะหวาน
เอ่อรสชาติไม่ไหม้ไม่ไหม้เหมือนเหมือนเรา
โอ้โห
มันจะบ่แข็งเนื้อเนื้อจะไม่เหนียวด้วย
อืมแล้ว อืมแล้วเหมือนเราต้ม
อ่ามันต้มเหรอ
อืม
แต่น่าแต่น่าจะกรอบกว่า
ว่าอร่อยก็ต้ม ตัวต้มมันจืดหน้ามันจืด
เอามาจิ้มน้ำพริก
น้ำพริกก็จะมีรสเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวนิดๆอืม
หวาน
นี่นะครับกำลังจี่อยู่นะครับจี่หอย
แมนครับ
มันถึงน้ำเนี่ย ระยะมันหยอกกรอบดิ
มันก็เอามาเอามาหั่น
ไปเฮ็ดไปปุ่นไป
เอามาหั่น
เดี๋ยวไปปุ่นไป
อันนี้ครับ
เอาไปหัวหน้า
ๆยังมาทันออกไป
อ่าเราอยากอยู่เราเรากำลังเห็นงานอยู่
ไปแล้วเนี่ย
เอาอย่างเจ้าอย่างไม่ต่อย ไม่ต่อย
ว่าเราต้องจิ้มก่อน
จิ้มให้น้ำจิ้มไว้หัวหน้า เออเฮ็ดน้ำจิ้มหัวเนี่ยเพิ่นได้จิ้มเลยเออ
อืมอร่อยจริงนะ
เอาเอาเอา เห็นป่ะ ต่อย จะน้ำจิ้มหอย
หวานนะครับหวาน
จะน้ำจิ้มไปหัวหน้าเนี่ยจิ้มหอยจิ้มหอย
อืม
แกมาแล้ว
นะ
แกมาแล้ว
มาพี่เตี๋ย
อืม
ไปท่าน พ่อใหญ่มาชิมหอยชิมหอย
มันต้องกินขาเคียงมันยังแซ่บครับใส่จานเราว่าปันไดได้ครับ
อืม
หอยจีหอยจี
หอยหอยหอยกี่ครับ
จีหอยครับจีหอยครับ
กี่หอย
ไม่นั่นว่าไม่ต่อย
ขั้นปอใหญ่นะครับ
ไอ้เอาโคเล็บ
จิ้มจิ้มก่อนจิ้มก่อน
จิ้มมันครับจิ้มครับ
ก่อนนะ
กินหอยนะครับ
ครับ
เห็นหอยหอยหอยปังแล้วหอยขมหอยอะไร
หัวหน้าครับ
หอยเชอ
หอย
หอยเชอ
รี่
เชอรี่
รี่ครับ
โอ้
หัวหน้าครับ
ครับเมื่อคืนนี้
เอา ไม่เป็นไรครับอร่อย
เมื่อคืนนี้ก็กินมารอบแล้วมากินตอนเช้าอีกแล้ว
เหรอ
อืม
ล้างหน้าไก่ดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
รสชาติ
หอยดีดีอร่อยครับ
หวานไหม อร่อยนะ
แต่มันมันไม่มีกลิ่นนะครับ
อ๋อไม่มีกลิ่นใช่ใช่ใช่
แต่ผมชอบตรงตวงนะหอยที่ตรงตวงนะ
เออ ใช่
อันนี้มันอร่อยอย่างเดียว
เออ อันนี้มันสดนะครับอันนี้คือมันสด
หอยสด
อืม โอเคครับ
สุกแล้วใช่ไหมครับ
อาเชิญเชิญท่านหยิบเลยครับเชิญท่านหยิบเลยครับ
มันสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
หอย
มันสดมันก็เลยออกหวานหวาน
ที่กิน
นะครับเนี่ย
โอ้ใช้ได้ใช้ได้โอ้
หอยเชอรี่นะครับ
หอยเดี๋ยวนี้เป็นราคานะท่าน
ครับครับ สุดยอดเลยโอ้โห เนี่ยคลิปนี้แหละ ต้มครับต้มต้มเป็ด อันนี้ก็มีหน่อไม้
นี่หน่อไม้หรืออะไรเนี่ย
ครับ อันนี้กำลังต้มอยู่นะครับต้ม
โอ้
อ่า
หน่อไม้นี่สุกยังฮะ
ต้มไก่นะครับวันนี้ต้มไก่อันนี้ก็สุกแล้วครับ
หน่อไม้นี่สุกยังฮะเนี่ย
เป็นครับหน่อไม้อร่อยไหมครับหน่อไม้ อร่อยหน่อไม้ก็อร่อย
น่าอร่อยมาก
เนี่ยนะครับ เอาอะไรมันออก อืม โอ้โห
เดี๋ยวจะน้ำจิ้มมาอยู่
ไอ้น้ำจิ้มเพิ่มน้ำจิ้มเพิ่ม
แก้วเพิ่มครับแก้วเพิ่ม
ด้วย ใส่เลยค่ะ
โอ้โหหัวใหญ่เลย
เออหอยหอยใหญ่
โอ้โหสุดยอด
ชอบหอยใหญ่
ครับหัวใหญ่ อ่านะครับนั่นหัวหน้าเฟิร์สนะครับ
ประเภทหอยนี่มักคืออย่างนี้
เอาทั้งตัวเลย
โอ้โห โอ้โห <laughs> สุดยอดเลยนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ชอบ